วิธีปักตะกร้าสินค้าที่สตอรี่ทำยังไงยายรถไปจ้าไม่ต้องเสียเวลาเราไปทำกันเลย ใครที่ยังปักตะกร้านะคะ สินค้าในสตอรี่ไม่เป็นบ้าง ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะง่ายๆเลยค่ะ และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วยนะ เวลาที่เพื่อนๆเขาไปจิ้มซื้อนะคะ ก็จะเด้งไปขึ้นที่ตะกร้าบ้านเราเลย เราไปทำกันเลยและอย่าลืมแชร์นะคะ ไปให้เพื่อนๆที่คนยังไม่รู้นะคะ ไปฟังไปดูด้วยนะ หลายคนที่ยังทำไม่เป็นค่ะ ไปกันเลยจ้า
ไปจ้าก่อนอื่นเพื่อนๆก็มาที่นะคะ หน้าบ้านของเราเลยนะคะ หน้าบ้านของเราก็คือนะคะ ช่องของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ เลื่อนหานะคะ วิธีแชร์ไปสตอรี่จะมีนะคะ ใช้คลิปเก่าที่เราโพสต์ไปแล้ว หรือนะคะ ใช้วิดีโอที่เรามีอยู่แล้วนะคะ วิธีวางวางเหมือนกัน วันนี้เยโรจะพาไปทำคลิปที่เราลงไปแล้วนะคะ อันนี้สมมุติว่าตะกร้าข้าวหมากเนาะ อันนี้เป็นแป้งข้าวหมากเราจิ้มเข้าไปตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆจิ้มเข้าไปที่คลิปของเราเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆพอเราจิ้มเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นวิดีโอที่เราพูดได้นะอย่ารถปิดเสียงไว้อ่ะให้ฟังนิดนึงอ่ะนี่ค่ะอ่ะพอมันได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆก็ไปที่ตะกร้าเนาะเราไปจิ้มเอาที่ตะกร้านะคะเพื่อนๆอันนี้เนี่ยค่ะพอเราเห็นตะกร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็จิ้มไปที่ตะกร้านะ เพื่อเราจะไปคัดลอกลิงก์ค่ะ แล้วก็ไปที่สอนตรงนี้เลยค่ะ จิ้มเข้าไปตรงนี้นะพอจิ้มเข้าไปตรงนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆจะต้องเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะ เราถึงจะคัดลอกได้ค่ะ เขาจะขึ้นตรงนี้เพื่อนๆจิ้มเข้าไปคัดลอกค่ะ ถ้ามันคัด พอเรานะคะคัดลอกลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาหน้าหน้าโพสต์วิดีโอของเราเนาะโพสต์วิดีโอที่ที่เราจะแชร์ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆจิ้มเข้าไปที่โพสต์วิดีโอของเราเนาะแล้วนะคะเพื่อนๆไปที่นะคะสามขีดตรงนี้นะเพื่อนๆสามขีดนะจิ้มเข้าไปนะคะ เพื่อเราจะทำการแชร์เพื่อนๆเห็นข้างล่างไหมคะเขาจะเขียนนี่ค่ะสตอรี่ค่ะเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆจิ้มเข้าไปตรงนี้นะคะเพื่อนๆจิ้มเข้าไปนะพอเราจะแชร์นะคะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะแชร์ไปสตอรี่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งแชร์นะ ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะคะ มาตรงคำว่าสติกเกอร์สติกเกอร์หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะ จิ้มเข้าไปตรงนี้ค่ะเพื่อนๆพอเราจิ้มเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นมาหน้านี้ หลายๆคนหลายๆบ้านนะคะ มองไม่เห็นว่าจะวางลิงก์ตรงไหนนะคะ ที่เกิดปัญหากันอยู่นะ ให้ทุกคนเลื่อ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 นไปจนอยู่บนสุดนะคะ ทุกคนเลื่อนไปจนอยู่บนสุดเลยจ้าเพื่อนๆเลื่อนไปบนสุดเลยนะคะอ้าวนี่คือบนสุดนะคะหลายๆคนหาไม่เจอเพื่อนเห็นคำว่าลิงก์ไหมแตะเข้าไปตรงลิงก์นะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่นะคะ วางคัดลอกที่เราวัดคัดลอกลิงก์มานะคะ วางตรงนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะ และบรรทัดที่สองนี่เพื่อนๆก็เขียนพิมพ์ข้อความก็ได้ค่ะ สมมุติว่าเราจะเขียนว่า กดซื้อตรงนี้ เนี่ยค่ะ กดซื้อตรงนี้นะคะ เขาก็จะมาขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ แล้วทีนี้เราก็สามารถที่จะจับวางนะคะ เวลาเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปในสตอรี่นะ เขาก็จะเห็นตรงนี้นะคะว่าเรากำลังขายแป้งข้าวหมากอยู่เนาะ เราก็จัดวางนะคะ เพื่อนๆจะเอาเขาไว้ตรงไหนนะคะ ข้างบนข้างล่างให้เขาหลบๆหน่อยแบบนี้ หรือจะทำตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ หุบได้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆจะเอาไปไว้ตรงไหนนะคะ ล่างบนเอียงซ้ายเอียงขวานะคะ เราจะวางไว้ตรงนี้นะ อ่ะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็กดคำว่าแชร์ แชร์ไปที่สตอรี่เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ อ่ะ คราวนี้เขาก็จะไปอยู่ที่สตอรี่ เดี๋ยวเราไปดูกันไปดูว่าสตอรี่ที่เราแชร์เมื่อกี้ลิงก์มันอยู่ตรงไหนนะ
เดี๋ยวเราจะค่ะ
เราจิ้มไปที่หน้าของเราเลยนะคะ อันเนี้ยเราไปดูว่าสตอรี่ที่เราแชร์นะคะ มันอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันล่าสุดนะคะ ที่เราแชร์เนาะ อ่ะ ตัวนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่ยายโรสแชร์ให้ดูเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะมาขึ้นตรงนี้ค่ะ เขาจะเขียนว่ากดสั่งซื้อตรงนี้ เมื่อเพื่อนๆเราเข้ามาดูคลิปวิดีโอ เขาก็จะเห็นว่าอ๋อเราขายอะไรนะคะ เขากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะลิงก์เข้าไปนะคะ ที่นะคะตะกร้าของเราเลยค่ะเพื่อนๆ ลองเอาไปทำดูนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมไปที่ลิงก์เขาจะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าอีกเป็นหนึ่งอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะนะคะ สร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วยนะคะ และมีอะไรเยโรสจะมาแบ่งปันนะคะ ทุกคนคลิปของเยโรสนะคะ คลิปนะคะที่เป็นคลิปแบ่งปันจะยาวนิดนึงแต่ละเอียดเพื่อนๆลองฟังให้จบนะคะ อย่าลืมแชร์ไปเก็บไว้ดูนะคะ